ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม <coughs> มีไม่แล้วนะครับวันนี้ ผมจะมาเล่นเซิร์ฟเดิมนะครับ LBSG นะครับ Survival Game นะครับก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ คราวนี้ต้องชนะให้ได้นะ ไปครับ โอเคคราวนี้ว่าง โอเคตอนนี้ skin ผมได้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย โอเคตอนนี้เหลืออีก2 นาที แล้วทำไม มันด่านอะไรวะเนี่ย เราจะไปข้างหลังนะครับ ข้างหน้าคงไม่ปลอดภัย นะครับ สักครู่ครับ ลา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  นี่ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็วันนี้ผม ก็บอกไปเลย เดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้มันจะนานนะครับตัดไปครับเริ่มมาแล้วนะครับก็ผมก็เหมือนเดิมครับวันนี้ผมได้ตกลงอะไรไว้ก็ไม่รู้นะให้ตามไทยไปครับ นี่ใช่ไทยหรือเปล่า ใช่ไทยครับ ก็มี TH นะก็ไม่รู้เลยครับ ก็ไปก่อนเลยโอเค อำนาจข้า ขอสักขึ้นไปดิวะ โอเคขึ้นไปแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้ชุดมานะครับ ของหายอ่ะ อ้าว อีกแล้ว บักอย่างนี้เป็นทุกทีเลย ของชอบมาอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ใครไปดูไป นะก็เซิร์ฟนี้มันชอบมีอะไร ของบั๊กที่มันของหายการต่อสู้อะไรก็ไทยนะไทยครับไทย บอกว่าไทย ไทยนะครับเสียดายที่มันนั่นไม่ได้ โอเค เดี๋ยว ไม่รู้ไม่ชัดไม่แน่ใจ เดี๋ยว มันแหลกยังไงไม่รู้เลย โอเคเดี๋ยว เมื่อกี้มันเห็นอะไร มันเห็นอะไรแบบ โอเคก็ตอนนี้เราจะ ขึ้นนี่เลยเราต้องหาของให้ได้กันเถอะ ของเราจะทองแต่ยังดี นะมันตอบมาด้วยว่าไทย งั้นเราก็ตอบกลับครับ ไม่ได้ ไทย จุดด้วยไม่งั้นพิมพ์ไม่ได้ ใช่ ดูก่อน ของก่อนดีไหม ไอ้บ้า ใส่เลย ใส่ ไป โอเค ได้พวกมันคนละ ชนะแน่ๆหวังว่าจะชนะ เราไม่มีอะไร จะ go yes ไม่มีอะไรนี่หว่า หมวกไป หมวกไม่ใช้ มึงไม่ใส่หมวก ให้ไปนะเว้ยไปช่างมันเถอะครับ คนฉลาด <laughs> ไป เราต้องหาชุดก่อน ชุดต้องหาไม่เจอหาไม่ได้ด้วยชุดเนี่ย เจอกล่องครับตาผมดี งานการบังด้วยครับ ใช้ชุดคักเกล็บ น่า มันอยู่นอกแบบปะวะ เฮ้ยอย่าบอกว่าอยู่นอกแบบ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ของรีฟิล นี่ นี่มันเจ๋งโป้งเอาทำอะไรได้ ผมก็ไม่รู้ รีฟิล แล้วเพื่อนแล้วก็หายไปแล้ว เร็วมาก ไปไหนเนี่ย เอาอาหารรวม อันนี้มาอาหารลาม รีฟิลได้แย่มาก ขอบอกเลย เดี๋ยว ขอไปจุดศูนย์กลางก่อน ฮ่าฮ่า ไทยนะครับผมไม่ใช่ลาว เข้าใจไหม โอเคเดี๋ยวไปเอาของก่อนครับ อ้าวไม่ได้นี่หว่าไม่มีอะไรให้เอาเลย ทำไมทุกคนถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ <coughs> ต้องขออภัยนะครับเสียงมัน อะไรนิดหน่อย โอเค แล้วคุณยงแล้วจุดศูนย์กลางอยู่ไหน ใช่ตรงนั้นหรือไม่ ไม่อะเจอคนด้วยแหละ โมจิอีกแล้ว แน่พี่มีชุด เดี๋ยว นี่มีจิตสังหรณ์ไม่ดีแล้วคุณจะโดนฆ่า ชุดเหล็กนั่นน่ะไม่มีชุด ขอชุดไม่ได้ไหม มันดีกว่ามาดีกว่าช่วยกูด้วยมึงไม่ต้องมามังเลย อ้าว หาคนกันค่ะ หาคนมาหากูมา ใคร สองชิ้นเดียวมาหากูมาเร็ว อากา เดี๋ยวนะมีการฆ่าเยอะมากเลย รู้สึกว่านะเดี๋ยวผมขอตัดก่อนเนี่ย ก็ไปดูว่าขอตัดไปตอนที่เจอพวกนั้นแล้วกันครับ แมทกันแล้วนะครับ ไปกุดไทย ตายไม่ได้เว้ยตายไม่ได้ ตายไม่ได้เลยตายไม่ได้เลย อ้าวลบตายไปแล้ว เดี๋ยวก่อน มันเล็ก มันกูพูดอยู่ไหมเนี่ย มันไม่ฟังไม่ได้หรอ บุกบุกบุกตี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  มาตีไม่โดนเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวหยุดกันหยุดดาบเพชร พี่เจอเพชร แหลกด้วย ชนะนี่เทพมาก นั่นนี่ก็ว่าแล้วชนะนี่เทพมากถ้าไม่แหลกแบบนี้ผมชนะไปแล้วเชื่อไหมล่ะ <laughs> ไม่เชื่อใช่ไหม ได้ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อโอเควันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <coughs> ก็พบกันใหม่ part หน้านะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดติดตามกดไลค์อะไรก็ด้วยนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับก็วันนี้ก็ฝาก